ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาแนะนำแอปแอปแอปหนึ่งนะคะ แอปนี้เลยนะคะ นี่เป็นแอปมาใหม่นะคะ มาใหม่เมื่อ เมื่อวันเท่าไหร่วะจำไม่ได้ <laughs> ก็เป็นแอปที่สามารถโหลดเกมแอปได้เหมือนในเหมือน Play Store อุ๊ย เออขออภัย ขออภัยนะคะ ออกไป คือเราย้ายนี่ค่ะ มันจะสามารถโหลดดาวน์โหลดแอปเกมเหมือนในเหมือน Play Store ได้เป็นปกตินะคะ แต่ว่าสิ่งที่ แบบไม่ตรงกับ Play Store ก็คือแอปนี้สามารถโหลดเกมในเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ได้นะคะ แอปนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าแอปอ่า Play Store นะคะ ก็คือเป็นแอปที่โหลดง่ายนะคะ ถ้าอยากโหลดแอปนี้เนี่ย เดี๋ยวสอนโหลดนะคะ และอีกอย่างเราก็โหลด Gacha Life มาแล้วนะคะ เป็น Gacha Life เวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้แหละ ช่วงนี้เราก็ทำคลิปอยู่แหละเนาะ ก็ เป็นก็เป็นวันที่ดีนะคะ ที่หายไปนานในที่สุดเราก็ได้แบบ มาแบบ <coughs> มาลงคลิปด้วยกัน โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำเพรื่อแล้ว ใครอยาก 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 อ่า ใคร ใครอะไรนะ ใครเนี่ยอยากจะลองแบบโหลด Android มาแล้วทดลองใช้ดู อ่าน ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ Android อะเนาะ มั้ง อย่างแรกเข้าไปที่ Google ไปที่ Chrome หรือ Google ก็ได้นะคะ Chrome หรือ Google ก็ได้ค่ะ อุ๊ย ตกตกตก เข้าไปที่ Chrome หรือ Google ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความทะ อ้าว เออ อ้าว อ้าว ทำไมเขา Google ไม่ได้เหรอ เออ เข้าได้แล้วนะเว้ย โอเค พอเข้ามาที่แล้วก็กดค้นหานะคะ กดตรงรูป search หรือค้นหา พิมพ์ชื่อเกมอะไรก็ได้นะคะ แบบเราเป็นต้องพิมพ์เป็นเวอร์ชันล่าสุด เป็นเราขอยกตัวอย่างอย่างเกม Gacha Life นะคะ ขอแนะนำเลยนะคะว่า พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษจะชัดเจนนะคะ นี่อันนี้เรายกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เลื่อนลงไป นะคะ นี่ก็จะเจอตรงนี้เลยนะคะ <coughs> นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ ตรงนี้เลยตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค กดเข้าไปที่ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ตกใจหมด โอเคค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นไอเอ้ยมันจะขึ้นไออันพวกนี้นะคะ เปิดด้วยเบราว์เซอร์ทุกครั้งหรือเฉพาะครั้งนี้ก็ได้ค่ะ เราขอเป็นทุกครั้งนะคะ อันนี้เราอยู่ในเบราว์เซอร์แล้วนะคะ ทุกคนน่าจะมีแหละแอปเบราว์เซอร์เนี่ย เออเนาะ แต่เราไม่ค่อยใช้อ่ะ นี่มันก็จะขึ้นหน้าปกประมาณนี้นะคะ ของชื่อเกมนะ แล้วก็หน้าปกเกมทำไมหายไปครึ่งหายไปวะ นี่นะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าดาวน์โหลดไอเวอร์ชันไหนๆก็ได้นะคะ นี่ Android มั้ง อ่า เราไม่รู้ว่ามันเป็นแอปฟรีหรือเปล่านะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็กดดาวน์โหลด อุ๊ย ก็กด อุ๊ย ตาย ก็กดดาวน์โหลดตรงไหนก็ได้นะคะ โอเค กดดาวน์โหลดตรงไหนก็ได้ สมมติว่าทุกคนอยากโหลดเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ก็กด หนึ่งจุดเก้า นะคะ อันนี้เราแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ นี่มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ ก็แบบเลื่อนๆไป มันก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง เขาจะสอนติดตั้งให้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ ง่ายๆนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ มันยังไม่ขึ้นมาให้ หรือว่าโหลดแล้ว นี่บางคนอาจจะขึ้นรายละเอียด อันนี้เราใช้รุ่นเก่ามันก็เลยขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเค โอเคนะคะ อ้าว พอทุกคนกดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่แอปไฟล์ที่เราดาวน์โหลด แล้วก็นี่ อันนี้ อันนี้คือเราโหลดมาแล้วมันมีการอัปเดตนะคะ ก็กดคำว่าติดตั้งนะคะ เราไม่รู้ว่าเกมเราจะหายหรือเปล่านะ ก็กดไป โอเค พอกดเสร็จแล้วบางทีมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ นี่ แบบนี้ไม่น่าก็จะเด้งขึ้นมาในหน้านี้ก็ได้ ก็กดไปที่ตัวแอปเลยนะคะ กดไปที่ตัวแอปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าปกแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ โอเค พอมาที่หน้านี้แล้ว บางคนอาจจะขึ้นแอปไอแอปแอปเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้นะคะ นี่ อุ๊ย ตกใจหมด อันนี้คือเรา อุ๊ย ตาย คือไม่ได้ติดตั้งแอป อ่ะ เรายกตัวอย่างจากตรงนี้เลยดีกว่า คือมันบางคนมันจะขึ้นเป็นการติดตั้งแอปเกมมาให้เลยนะคะ อันนี้หน้าปกเกมนะ มันก็จะมีคำว่าติดตั้งนะคะ ไม่เขียนหรอกติดตั้ง ก็กดไปนะคะ มันก็จะเป็นการติดตั้งเกมนะคะ หรือไม่ต้องกดติด หรือไม่ต้องกดติดตั้งก็ได้นะคะ ถ้า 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 ถ้าลืมอธิบายรายละเอียดตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ โอเค มันก็จะขึ้นแอปประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ต้องกดเข้าไปที่แอปก็ได้นะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาโหลดง่ายๆนะคะ ใช้โหลด Gacha เกมเวอร์ชั่นเก่าใหม่ล่าสุดก็ได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่มาแนะนำแอปนะคะ แล้วก็มาสอนโหลดแอปตัวนี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนโหลดเกม Gacha Life ในเวอร์ชั่นเก่านะคะ แต่ว่าเราต้องขออนุญาต เราต้องขออนุญาตทำคลิป Gacha Life ที่เราอัปโหลดไปให้เสร็จก่อนนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรรหา อี พี สั้นๆให้ก็ได้ บางทีเราอาจจะไม่ทำให้ก็ได้นะคะ เพราะยังไงเราต้องลบ Gacha Life ในเวอร์ชั่นที่เรา เอ้ย เกม Gacha Life ที่เราโหลดมาก็ได้นะคะ แล้วก็กลัวเสียดายตัวละครที่เราอุตส่าห์แต่งให้ละเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เป็นคลิปที่น่าสนใจนะคะ หรือไม่น่าสนใจวะ ก็อย่าลืมมากดกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ต้องแบบช่วยกดกดให้หน่อยนะคะ ขอร้อง อันนี้ขอร้องแล้วนะเนี่ย งั้นก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ